ใช้เนี่ยมันสว่าง มันส่องนำชีวิต ได้เลย นะมันจะใช้คู่กับสติ สติเนี่ยมันจะคอย รับสิ่งกระทบจะเข้าทางทวารใดก็ตามสติมันคอยรับ พอกระทบปั๊บมันรู้เท่าทันเอาปัญญาวิเคราะห์ มองให้มันเห็นถูกตรงตามที่เป็นจริงที่เขาเรียกเห็นแจ้ง นั่นหมายความว่าทุกวันนี้ทุกคนนี้ที่เรียนสุตตาจินตามยปัญญาสองตัวเห็นผิดหรือ ก็ผิดสิครับ นะทำไมจึงบอกว่าเห็นผิดก็ว่าถ้าเราใช้ปัญญาสองตัวเนี่ย นำชีวิตมันนำไม่ได้อะ มันใช้แค่ไปรับจ้างหา ปัจจัยมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแค่นั้นเองเลี้ยงครอบครัวแต่มันเลี้ยงชีวิตไม่ได้ จึงได้บอกมันเป็นปัญญาที่ไม่ถูกนะมันเห็นผิด ถ้าเป็นปัญญาที่เห็นถูกเห็นแจ้งแล้วเนี่ยทำไมเราจะต้องมีความโกรธทั้งที่มันไม่ดีทำไมเราขจัดมันไม่ได้สิ นั่นแหละครับอยากจะที่เห็นว่าถ้าเป็นนักปฏิบัติมันต้องดูตัวเอง ที่เรายังมีความหงุดหงิดเรายังอยากได้โน่นอยากนี่เรายังมีความเห็นแก่ตัวก็เพราะว่าเรามีปัญญาที่เห็นไม่ถูกตามที่มันเป็นจริง ใครผู้ใดก็ตามนะถ้าไปพัฒนาภาวนามยปัญญาขึ้นมาแล้วเนี่ยตอนนี้มันจะเห็นถูกตามที่เป็นจริงตอนนี้มันจะส่องนำชีวิตได้โดย ไม่มีอุปสรรคและปัญหา นั่นแหละครับมันจะสว่าง มันจะสว่างมันจะเห็นชัด ชีวิตมันจะเลือกเดินได้ถูกทาง นะชีวิตมันจะไม่ตกเป็นทาสชีวิตมันจะเป็นอิสระ เพราะอะไรก็เพราะปัญญาตัวที่สามมันเห็นว่าสรรพสิ่งนะ แต่ที่เข้าทางหูตาจมูกลิ้นกายใจอะไรเนี่ยในสุดมัน มันหนีไม่พ้นไตรลักษณ์หรอกครับมันเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนแล้วก็ดับทุกเรื่องเลยเพียงแต่ว่าบางเรื่องมันดับเร็วบางเรื่องมันดับช้า แม้กระทั่งชีวิตของคนก็เหมือนกันนะ แต่ละคนอายุขัยของชีวิตไม่เท่ากันนะ แต่คนที่อายุสั้นๆนะไม่กี่ปีตายอย่างนี้เราเห็นการเกิดและดับของชีวิตง่าย แต่บางชีวิตมันอยู่คำฟ้าเป็นเก้าสิบเป็นร้อยบางทีเราชิงตายไปก่อนเราก็ไม่เห็นการเกิดและการดับ แล้วยิ่งเราไปดูอย่างเทวดาหรือพรหมซึ่งเขาอายุยืนกับมนุษย์เราไม่รู้เท่าไหร่ เราก็นึกเขาอยู่คง คงทนไม่ไม่ไม่ได้ตายไม่ได้อะไร หรือพรหมบางประเภทพวกอรูปพรหมโอ้เรานึกว่าเกิดเป็นพรหมนี่สุดแล้วนิพพานแล้วไม่เคยตายสักทีมนุษย์เกิดจนโลกแตกดับไม่รู้กี่ครั้งพรหมก็ยังอยู่อย่างนั้นนะนั่นแหละปัญญาตัวนั้นก็ยังคิดว่ามันเป็นปัญญาที่เห็นผิด ทำไมจึงบอกว่าเห็นผิดก็เพราะว่ากว่าจะมาเห็นถูกได้ครับเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ได้มาฝากเนื้อฝากตัวกับครูบาอาจารย์ที่เห็นผิดอย่างนั้น แต่เป็นอรูปภพเสร็จแล้วพอกลับมาแล้วเอ้ามันยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในที่สุดก็ท่านก็มาใช้ที่จิตที่นิ่งเนี่ยเห็นไหมนักปฏิบัติก็ต้องดูตัวเอง แล้วก็พัฒนาปัญญาอีกดวงขึ้นมาที่เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ คันโลกุตระนี่แหละครับหรือปัญญาเห็นแจ้งตัวนี้แล้วก็ส่องนำชีวิตเออจริงๆแล้วพรหมแกก็ยังเห็นผิดนะ แต่เป็นอรูปภพก็ยังเห็นผิดอ่ะ เนี่ยเพราะปัญญายังไม่ถึงที่สุด ด้วยเหตุนี้ผมจึงได้บอกว่า ถ้าเราอยากจะเป็นอิสระเนี่ยเราก็ต้องพัฒนา จิตของเราให้เกิดปัญญาเห็นถูกตรงตามที่เป็นจริงพอเห็นถูกตรงตามที่เป็นจริงไอ้สรรพสิ่งที่มันมีจะเป็นโลกธรรมก็ตามเป็นวัตถุก็ตามเนี่ยมันไม่มีอำนาจเหนือใจเราเลย แม้กระทั่งคำพูดต่างๆของคนหรือไอ้ พฤติกรรมหรือกิริยาท่าทางต่างๆของคนเนี่ย ถ้าเรามีสติดีแล้วนะแล้วเรามีปัญญาเห็นถูกตรงตามที่เป็นจริงนะจิตเราไม่กระเพื่อมเลยครับแต่เรารับรู้เรารู้เท่าทัน จิตมันจะวางเป็นอุเบกขาเสมอเลย ด้วยเหตุเนี้ย นักปฏิบัติธรรมต้องดูตัวเองจนกระทั่งว่าสติของเราดีอย่างปัญญาของเราได้ตัวที่สามหรือยัง ถ้าเราได้สติดีได้ปัญญาตัวที่สามเกิดขึ้น มันก็มีผลที่แสดงออกก็คือว่า จิตไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของสรรพสิ่ง เมื่อสองวันมีคนโทรมา อาจารย์โอ้โหเนี่ยที่ทางเมืองกาญเขาแจกหนังสือตามรอยพ่อโอ้โหเขา แย่งกันรับใหญ่เขาพูดกันโอ้มันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ผมบอกคุณ ไอ้หนังสือเนี่ยนะ แจกออกไปเนี่ย ถ้าคนที่มันตรงจริตมันก็บอกว่าดีอะ แต่คนที่มันขัดจริตมันบอกไม่ดีอะ เพราะฉะนั้นทั้งดีและทั้งไม่ดีมันเป็นเรื่องของคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องของเรา จิตของเราต้องเป็นอิสระต่อสิ่งเหล่านี้ เช่นเดียวกันเนี่ยคนที่มีสติดีมีปัญญาเห็นถูกตรงตามที่เป็นจริงเนี่ย เวลาทำความดีเนี่ย ท่านต้องดูตัวท่านเองนะถ้าท่านจะเป็นนักปฏิบัติธรรม เวลาเราทำความดีเนี่ยเราอยากจะให้คนอื่นเขารับรู้ไหมว่าเราจะทำความดี อยากให้คนอื่นเขารับรองไหมว่าเราทำความดี ก็เวลาไปฝึกอบรมต่างๆนะ ประกาศนียบัตรรับรองคนนี้ได้ผ่านการฝึกนั่นฝึกนี่นั่นโลกครับ มันเป็นโลกเรายังตกเป็นทาส ผมพูดกับคนที่ใกล้ชิดเสมอว่า ในสายตาผมเนี่ยมันคืองูพิษ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันคือขาดสติเมื่อไหร่มันฉกเราเมื่อนั้นนะชีวิตเสียหายเมื่อนั้นนะ นะประกาศนียบัตรหรือสิ่งต่างๆหรือคำสรรเสริญเยินยอทั้งหลายเนี่ยโลกธรรมต่างๆเนี่ยมันคืองูพิษครับ แต่ถ้าเมื่อใดเรา มีสติแล้วเรามีปัญญาเห็นถูกตรง งูพิษมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ มันก็เป็นพิษของมันอยู่อย่างนั้นนะ เพราะจิตของเราไม่ตก เป็นทาสของงูพิษ ชีวิตเราก็ปลอดภัยใช่ไหม ชีวิตเราก็ไม่หวั่นไหว ด้วยเหตุนี้นักปฏิบัติธรรมเนี่ยจิตต้องเป็นอิสระต่อสรรพสิ่ง ต้องดูตัวเองนะครับไปดูคนอื่นไม่ได้ยิ่งดูคนอื่นมันยิ่งฟุ้งอ่ะ นะให้ดูตัวเองนะจิตก็ต้องเป็นอิสระ แล้วเวลาทำความดีเนี่ยอย่างที่พูดเมื่อกี้เนี่ย บางคนเนี่ยเออวันนี้ฉันทำโน่นนะวันนี้ฉันทำนี่นะโอ้ยวันนี้ทำจนไม่มีเวลาได้พักผ่อนมือไม่ได้แห้ง นั่นแสดงว่ายังใช้ไม่ได้หรอกครับยังไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมหรอกครับ ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ยจะทำทั้งที่ตาเห็นหรือไม่เห็นเนี่ย ไม่พูดแต่รู้เลยว่าการทำความดีเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ของชีวิต จิตมันสั่งสมอ่ะ จิตมันสั่งสมสิ่งดีๆไว้ในดวงจิต ชีวิตอย่างนี้สิครับเกิดมามันจะมีคุณค่า เพราะเราจะต้องเวียนตายเวียนเกิดในภพภูมิต่างๆนะทุกภพทุกภูมิที่เราเกิดถ้าเราได้ทำความดีแล้วหยุดความชั่วให้ได้เนี่ยชีวิตมันมีคุณค่าสุดๆเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองตรงนี้ออกนะต่อไปนี้เนี่ยเราจะทำความดีโดยไม่ต้องไปประกาศว่าฉันจะทำอะไรบ้าง ทำไปเลยครับ ทำโดยคนอื่นไม่ต้องเห็นแล้วครับแต่เทวดาก็มองอยู่ตลอด เทวดาที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยฉันจาตุมหาราชิกาก็เห็นครับ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาทำความดีเพื่อ ความดีครับ แต่ถ้าเป็นนัก อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาทำความดีแล้วอยากจะให้คนอื่นยอมรับในความดีที่เขาทำยังห่างไกลครับ ยังห่างไกล เพราะฉะนั้นดูตัวเองว่าการที่จิตเป็นทาสหรือเป็นอิสระเนี่ยมันมีคุณค่าแค่ไหนนะครับ อีกอันหนึ่งดูที่ความเห็น ความเห็นมันเกิดจากปัญญานี่แหละครับ ถ้ามันเป็นความเห็นถูก อย่างเมื่อเช้าพระคุณเจ้าก็บอกมีสองอย่าง เห็นถูกในโลกิยะในระดับโลกกับเห็นถูกในระดับ พ้นโลกิยะคือโลกุตระ ปัญญาของพระพุทธะเนี่ยเห็นในระดับโลกุตระ เพราะปัญญาตัวนั้นถ้าเห็นถูกแบบนั้นเนี่ยนะมันทำให้ชีวิตเนี่ย ปลอดภัย ชีวิตนี้ก็มีความสุข แต่ถ้าเห็นถูก